สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเนี่ยวันนี้นะครับเราต้องมาพูดถึงเรื่องของผลงานของลุงตู่ครับด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการแต่งตั้งเนี่ยคนที่เข้ามาบริหารจัดการกรุงเทพมหานครนะครับแล้วเชื่อไหมครับว่าสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของแม่น้ำคูคลองต่างๆในกรุงเทพมหานครเนี่ยจนสวยงามมากพี่
ถูกต้องค่ะ
ฮะ
ทางพี่ทำรายการทางโทรทัศน์เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ได้ไปที่คลองโอ่งอ่าง
อ่าใช่
ไปคลองผดุงกรุงเกษม
ครับ
ไป คลองแสนแสบ
ครับ
นะคะ เราไปมาหลายคลองอ่ะและคลองที่สวยมาก
อืม
คลองสาทร
ครับอ่าสวยจริงๆ
นะคะ อ่ะ
ครับ
ทีนี้ คลองโอ่งอ่างเนี่ย หลังจากที่มีการแก้ไขแล้วเนี่ยนะคะ ได้รับรางวัล
อืมญี่ปุ่นนะจำได้ครับ
นะคะได้รับรางวัล เป็นรางวัลของการปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะซึ่ง
ครับ
ได้กันไม่กี่แห่งนะคะ
ทั่วโลก
อ่าทั่วโลกได้ได้ไม่กี่แห่งแต่เราได้กับเขาด้วยเพราะอะไร
ครับ
เพราะว่าเขาทำน้ำให้สะอาด
ครับ
สองข้างทาง นำเอาร้านรวงต่างๆอาหารโบราณสินค้าโบราณนะคะกำแพงมีการวาดภาพ
อา เออครับ
เล่าประวัติ
ครับ
ว่าทำไมจึงชื่อว่าคลองโอ่งอ่าง <coughs> เล่าประวัติว่า <coughs> ธุรกิจที่อยู่ตรงนั้นมีอะไรบ้าง
อืม
อาจจะเห็นนะ
ครับ
แขกซิกมีผ้าอยู่หลังรถ เวสป้า <laughs> ใช่
อาใช่มันคือวิถีชีวิตเขาไงครับ
มันทำให้เราเห็นวิถีชีวิต
ครับ
อาเชื่อไหมขนาดพี่ขาไม่ค่อยจะดีเนี่ยนะ
ครับ
วันนั้นเนี่ยพี่เดินจากสามยอดถึงบาฮูรัตได้นะ
โอ้โฮ ชิลๆเลย
มันเพลิน
เออ
มันเพลิน
ครับ
ร้านรวงอาหารการกินที่เขาไปรวบรวมมาส่วนใหญ่เป็นอาหารโบราณนะครับ
ครับ
แต่ปรากฏว่า ตอนนี้ ร้านเจ๊ง
อ้าวทำไมอะ
นักท่องเที่ยวไม่ไปเลย
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
คือต้องเอาดูสภาพเอาสภาพดูตามภาพนี่แหละ
เอาไปดูสภาพกันหน่อยนะโอ้โฮแบบนี้ไม่ไหวนะเนี่ย
คือร้านเขาอยู่ไม่ได้
ครับ
นักท่องเที่ยวไม่มา
อืม
ตอนนั้นก็มีคนบอกว่าโอ้จะฉายหนังกลางแปลงอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
คนก็ไปเอาภาพมาสิ
เออ
เขาฉายกันก่อนหน้านี้แล้ว
<chuckles> เขาฉายมาเป็นปีๆแล้ว
ฉายอยู่ฝั่งขโนน
เออ
นั่งดูกันอยู่ฝั่งคนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
<coughs> ซึ่งก็แปลว่าไม่ใช่เป็นการกระทำครั้งแรก
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ปรากฏว่าทีแรกก็บางคนก็อยากจะเคลมว่าเนี่ยเป็นเรื่องครั้งแรกที่ทำแต่เขาทำมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ทีนี้บางคนเขาเขียนใน Facebook
ครับ
เขาบอกว่า six month built
อืม
นะคะไอ้ six year build แล้วก็ six month damage แปลว่าหก หกปีที่มุ่งสร้าง
อืม หก ปี
แต่หกเดือน
อืม
มุ่งทำลาย
อืม
ซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าเขาว่าใครยังไง แต่มันปรากฏใน Facebook
อา อา มีคนพูด
ซึ่งเวลาที่เราอ่านจาก Facebook ตรงนี้แล้ว
ครับ
ถ้าเราไปเดินดูที่คลองโอ่งอ่างเวลานี้
อืม
มันเป็นเช่นนั้นจริงๆคนก็เออคนก็เริ่มหวั่นไหว
อืม ปล่อยปละละเลยเหรอครับ?
เอ๊ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเนี่ยผดุงกรุงเกษม
เออ
ซึ่งเป็นคลองที่มีไว้จัดอีเวนต์
ครับ
นะคะทำตลาดนัดเอาสินค้าโอท็อปมาขายเอาผลหมากรากไม้มาขาย
อืม ใช่ สตรีตอาร์ตอะไรต่างๆครับ
นะคะเป็นเส้นเดินทางสัญจรที่ดีงาม ตั้งแต่บริเวณหัวลำโพงจนกระทั่งไปออกนู่นเลยเจ้าพระยานะครับ
นู่นเลย ครับ
แล้วก็นั่งเรือเฟอร์รี่เนี่ยนะคะมันจะเป็นเหมือนอย่างคลองโอ่งอ่างอีกไหม
นี่พี่พูดมาอย่างงี้จำได้เลย มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยมีพี่เขาโพสต์ในเฟซ เขาบอกว่า
อ่ะ
"อ้าว ไหนเคยบอกว่ากทมเนี่ย เอ่อ ดูแลเกี่ยวกับเรื่อง เขาจะมีเรือ เรือไฟฟ้าเนาะ วิ่งอะ
อ่ะฮะ
ตอนนี้ไม่มีนะพี่
อ่ะเหรอ
" ใช่ เขาบอกว่า
อ่ะพี่นั่งมาแล้วนะ
ไหนว่าคุยว่ามี ไอ้เราก็เลยเข้าไปบอกว่า "เออ ทำไมไม่มีใครดูแลอยู่ตอนนี้"
มันเคยมี
ครับ
พี่เนี่ยนั่งจากหัวลำโพงไปออกนู่นเทวกุญชร
อืม เออ ไม่มี
นะครับพี่นั่งจากท่าช้าง
ครับ
ซึ่งเป็นท่าเรือที่สร้างใหม่ทันสมัยสวยสดงดงาม
อืม
มีเป็น smart pier นะคือเป็นท่าเรืออัจฉริยะเพราะมีเทคโนโลยีหลายๆอย่างแล้วก็นั่ง
ครับ อืม
เรือไฟฟ้าติดแอร์
โอ้โฮ ไม่รู้ตอนนี้เป็นไง
จากท่าช้างพี่นั่งไปนู่น
ครับ
สาทรใช้เวลาแป๊บเดียวเลยนะครับ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวพี่กำลังจะไปทำอีกละ
อืม
ท่าเรือราชินีท่าเรือท่าเตียนอะไรต่างๆมีอีกหลายท่าเรือมากที่มีความสวยสดงดงามจากการที่ทางด้านกทมสมัยก่อนสมัยคุณอัศวินเนี่ยนะครับทำไว้ภายใต้นโยบายที่กำกับโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันน่าเสียดายอ่ะ
แหมเสียดายเนาะ ห้วงเวลานะที่กว่าจะลงมือทำกันมานะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย แต่ว่าไอ้ห้วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสัก หก เดือน เจ็ด เดือน อะไรประมาณเนี้ย มันกลับแย่ไปแล้วจริงหรือเปล่า ตรงนี้เนี่ย
ต้องต้องโพสต์ภาพคนร้องไห้ประกบคู่กับ
อยากไปดูนะ <laughs> เออ
สภาพของคลองโอ่งอ่างปัจจุบันดีไหม
อืม อะ เสียใจครับ ยังไงก็ตามนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันอีกดีกว่าครับว่าคลิปหน้านะครับจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจครับ